เรื่องนั้นเลยเนาะเอาเล็กจากขนมกองนั้นอร่อยมากเหรอ
เรื่องนี้ก็รับบทหนักมากครับผมเพราะว่า
โอ้ไม่ต้อง
ถึงกองนู้นค่ะ
อ๋อ
กองนู้นค่ะ
อะไรนะครับ
ของพี่หน่อย
เรื่องก่อนพี่หน่อย ขนมอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับกองกองพี่หน่อยของกินเยอะ
ไปบ่อยไหมล่ะ ไปบ่อยไหมล่ะคะ
อ่าไปบ่อย
เคยเคยเล่นให้เรื่องกองพี่หน่อยเรื่องนึง
ถ้าถามทำตรงๆไปเฝ้าเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดเฝ้าก็แค่เออ ไปไปเราคือเราไปเหมือนไปรับครับผม
อ๋อ
ความถี่เปลี่ยนความ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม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 
ไปบ่อยไหมจ๊ะเออ
ไม่ได้ไม่บ่อยครับไม่บ่อย
อ่าอืม
ไปแค่ทีที
โอ้
อ่า ช่วงนี้รับส่งเลยเหรอเลย
ไม่รับส่งไม่ถึงขนาดรับส่งครับผมเพราะว่า คือที่เล็กไปก็เพราะว่าเออเหมือนวันนั้นเขาเลิกเร็วอะไรอย่างนี้เราก็ไปไปรอแล้วไปเจอต่อเพราะว่าเวลาเวลา เวลาว่างชนกันมันน้อยครับผมแล้วก็ คือถ้าเกิดมีโอกาสแล้วเรา แล้วถ้าเกิดมีโอกาสเราก็ไปเพราะเราก็สนิทกับพี่หน่อยด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
ไม่ได้ตั้งใจไปเฝ้าหรือว่าไปอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เฝ้าครับไม่ไม่ได้ไปเฝ้าแค่ไปรอรับอะไรอย่างนี้เฉย
คือเต้ยเขา request เองหรือเราแบบเสนอตัวไปเองว่าแบบเดี๋ยวเราไปรับนะ
เสนอตัวครับ
แม่นมาก
อืม
เออ แล้ว
ไม่ไม่รู้จะถามอะไรอะสิไม่รู้จะ
คือ
ไม่ใช่เขินเขินแทนเธอไง
ถามอะไรไม่รู้จะถามอะไร
คือมันมีวาระหรอหรือว่าหรือว่าจะเราจะไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้หรอ
ก็คือเหมือนก็อย่างที่บอกนะก็คือวันวันที่เขาเลิกเร็วอะไรแต่คือเราไม่ได้ไปเร่งนะ
อืม อืม
อ่าอ่า
<laughs> คือก็คือเหมือนดูใน breakdown ละครว่าวันนี้มีกี่ซีนกี่ซีนอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีโอกาสแล้วถ้าเกิดว่ามันแบบเลิกเร็วไม่มีกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็รับกินข้าวเย็นอะไรเงี้ย
อืม
คือแสดงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยต้องไปเจอที่กองแล้วไปรับ
อืม
ก็ด้วยความที่เล็กถ่ายละครสองเรื่องด้วยครับผม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติเล็กว่างพอดีกับพี่เขาเลิกเร็วอะไรเงี้ยเราก็ไปรับ
แสดงว่าเราก็กลัวเหมือนกันว่าแบบถ้าสมมุติว่าห่างกันหรืออาจจะ ไม่ได้คุยกันอาจจะทำให้มีปัญหาได้ใช่ไหม
มันเล็กว่ามันก็คงเป็นส่วนหนึ่งครับผมแล้วก็ เอ่อแค่ คือไม่มีอะไรแค่อยากไปเจอเฉย
ไปที่กองคนแซวเยอะไหมเล็ก
ไม่มีใครแซวเลยครับจริง
อ่า
เขามาแซวในไอจี
เขามาแซวในไอจี
ๆไม่มีใครแซวนะ
เออ
พี่หน่อยพี่ก็ไม่ได้
เขาไม่เขินเขินว่าเวลาเราไปอย่างเงี้ยไปที่กองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าเขินหรือเปล่าแต่ก็ไม่ไม่เคยทำแบบนี้เหมือนกันฮะ
อืม
นี่ไปไปกองนู้นที่ถี่ไม่กลัวคนบอกจะหาว่าเล็กห่วงของอะไรอย่างนี้หรอ
จริงๆเราคือไปขอพี่หน่อยเล่นละคร
อ๋อ
พอดีเรานึกว่าเราเป็น stand-in
จริงๆจริงๆเราไป
ชาวบ้านสี่
stand-in stand-in พี่เคน
ใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ย
กลัวไหมครับ
เพื่อฉากไหนต้องบุพี่เคนต้องบูเล่นไม่ไหวเล่นได้
อ่านว่าเป็น love scene
โอ้โห
กลัวไหมครับว่าหลายคนจะมองว่าโอ้โหติดแฟนจังเลยอะไรเงี้ยตัวต้องติดกันตลอดเลย
เออ
อืม
คือมันก็ไม่เชิงว่าไม่ไม่ได้กลัวอะไรแบบนั้นครับผมเพราะเราก็ไม่ได้เชิงว่าติดอะไรแต่ว่าก็ อย่างที่บอกว่าเวลาว่างเจอกันมันน้อยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มันมีโอกาสที่จะได้เจอกันเราก็อยากจะเจอ
แล้วส่วนตัวจริงๆแล้วเล็กเป็นคนติดแฟนไหม
อ่ะจริงๆแล้วเราไปหา
ติดแฟนไหมก็ คือเรียกว่าคนสองคนมัน คุยกันมาแบบนี้ครับเราก็อยากจะมีเวลาว่างเราก็อยากจะเจอกันเหมือนเพื่อนสมมติเราไม่ได้เจอเพื่อนนานๆเราก็อยากเจอเพื่อนเหมือนกัน
แล้วเต้ยเคยมาเฝ้าเราที่กองไหมคะ
เขาเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ไม่เคยครับเพราะว่ากองเล็กส่วนใหญ่ไกลครับผม
เรามี request
แล้วเขาไม่ค่อยว่างด้วย
เรา request ไหมว่าแบบพอใกล้ๆมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีคือเราเป็นผู้ชายเราไม่ไม่ไม่ให้ผู้หญิงมาหาเราเราเรารู้สึกไม่โอเคเราไปหาดีกว่า
อ่ะแล้วเวลาเราไปกองอย่างเงี้ยไปดูเขาเล่นเขาไม่เขินเหรอ
เราไปเราไม่ได้ไปนั่งอยู่ตาม <laughs> อยู่ข้างหน้าเขาแบบไปนั่งดูอย่างนี้แล้วก็นั่งอยู่กับพี่หน่อยนั่งคุยกับพี่หน่อยด้วยอย่างที่บอกไปตีสนิทพี่หน่อยเผื่อได้เล่นละครกับพี่
อ่า
พี่หน่อยพี่เคนไม่แซวเหรอ
หน่อยเรื่อง ไม่แซวครับ
แต่ดูแต่ดูดูเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่ต้องหาหาเวลามาเจอกันให้ได้อย่างนี้หรือเปล่า
ใช่อย่างที่บอกว่าเล็กสองเรื่องเต้ยเรื่องหนึ่งแต่ว่าเขาก็มีงานอื่นๆอีกเยอะอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว มันก็เลยมีเวลาว่างเจอกันน้อยอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองครั้งอะไรเงี้ยมัน
คืออย่างนั้นเขาเรียกว่าติดติดไหม
ก็น้อย เราเคยเคยมีเปล่าถ้า
มี มีแฟน ฉันมีแฟน
เออ เจอเจอกันเจอกันอาทิตย์ละกี่ครั้ง
เช็ค
ฉันเจอกันทุกวัน
ก็ใช่ไง
โอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอสัมภาษณ์
อันนี้อันนี้ไม่รวมวินมอเตอร์ไซค์ นะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
สู้ฉันไหม
ใช่ไงเพราะว่าเราเองก็อยากจะเจอทุกวันแต่ว่าพอมันมันด้วยต้องทำงานด้วยต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวด้วยมันมันก็ไม่มีเวลาบ้างขนาดนั้นไง
เออ ก็ยอมก็ยอมรับว่าติดก็แค่นั้นแหละ
อยากเจอ
ไม่จริงๆคือจริงๆคือเราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
เออ
อะไรนะครับ
เราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
เราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
มันใช้คำไหนก็ได้
เออ
คือคือไม่ใช่คือคือเราไม่หมายถึงเราเราไม่เคยใช้คำนั้น
เออ
เออไม่เคยเรียกกันแบบนั้น
จริงๆมันต้องปรับตารางเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราค่อนข้างไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยแต่พอณวันนี้งานต่างคนต่างเยอะขึ้น
เออ
คือจริงๆงานก็เป็นหลักแหละครับเพราะว่าละครเราเราไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนคุมคิวอะไรต่างๆคือเราก็ตามกองละครแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่แบบ
กำหนดได้
มันมี ทั้งคู่ถ้าเกิดมันมีเวลาที่เราสามารถไปเจอกันได้อะไรเงี้ยเราก็ไปเจอกัน
อืม
อย่างก่อนหน้านี้มัน
จริงๆมีผู้จัดมีอยากให้เล่นด้วยกันบ้างไหมอ่ะหรือว่าเราอยากเล่นด้วย
ใช่
เออ
กันไหม
ไม่รู้เลยอ๋ออยากเล่นด้วยกันไหมก็
เออ
คือมันเล็กยังไงก็ได้อยู่แล้วแล้วเชื่อว่าเต้ยยังไงก็ได้ก็ยังไงก็ได้เหมือนกัน
เออแต่อย่างงานอย่างงานอีเวนท์ทั่วไปเลยก็ยังไม่ยังไม่
ไม่รับ
say yes กับการรับคู่นะ
ไม่รับ
ใช่ครับผม เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากให้เขาคิดว่าเรา เดี๋ยวมียิ่งมีเพิ่งลงรูปไปด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนจะ
เอื้อผลประโยชน์
เออ
หาว่าหูยสร้างกระแสเนี่ยรับงานชัวร์รับงานเอาเงินอะไรเงี้ยแต่เราเราเราไม่ได้อยากให้คนคิดแบบนั้น
เออ เออ
อย่างช่วงที่เราไม่ว่างแล้วเต้ยว่างคือเต้ยต้องไปไปไหนยังไงคะ ไม่เหงาเหรอ
เขามีคนขับรถเขามีรถเขามีรถ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาจะ
ไม่มีเลย
เขาเคยอ้อนเราไหมเขามาอ้อนเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาเลย
ไม่ครับคือเล็กทั้งคู่เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็แค่แค่งานก็คืองานทำงานก็คือทำงานแต่ว่าถ้าเกิดว่างก็
อืม
ก็เจอกันแค่นั้นเองมันก็แค่นั้น
แต่เล็กค่อนแต่เล็กค่อนข้างที่จะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการตอบเรื่องความรักอะไรอย่างนี้ นิดนึง
ก็ อืมเล็กว่าทุกเรื่องเลยครับแล้วเล็กเองก็รู้สึกว่าเราก็โตขึ้น
อืม
เราจะมานั่งพูดเล่นๆพูดตลกตลกอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนมัน
อืม
บางคนเขาอาจจะความเชื่อถือในตัวเราเรารู้สึกมันลดลงอะไรเงี้ย
เออเออ
ได้
เราก็เลยเราก็เลย ต้องต้องคิดต้องต้องระมัดระวังคำพูดของเราด้วย
อยากเป็นผู้ชายที่ดีสำหรับเธอ
อยากเป็นคนที่ดีขึ้นครับ
เด้อ
อ่า
อย่างก่อนหน้านี้ก็เลยต้องไปทำสเต็กให้เตอร์กินที่บ้านใช่ปะ
คือผมทำอาหารเก่งมากเผื่ออะไรไม่รู้
เออ โอ้โห
ชมชมเองก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับก็คือไปไป
เออ
ไปบ้านเขาแล้วก็ไป เหมือนซื้อซื้อของไปทำกินที่บ้าน
เขาชมว่าอร่อยไหมฮะ
ก็คงต้องชมว่าอร่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจริงๆอร่อยแค่ไหนแต่แต่ผมทำเป็นครับไม่ต้องห่วง
จริงๆมี จริงๆมีโอกาสได้เข้าไปแบบทำกับข้าวที่บ้านหรือว่าไปหาเตอร์ที่บ้านบ่อยไหม
อืม
จริงๆก็บ่อยครับผมแต่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
อืม
คือบางเพราะว่าส่วนใหญ่เราเจอจะเจอกันกลางทางเจอข้างนอกก็แต่แต่ถ้ามีโอกาสว่างๆเราก็จะเข้าไป
เออ อ่ะ
อันนี้การถาม
อเล็ก
อเล็กขอกระชากน้องนิดนึง
อัปเดตเรื่องอัปเดตเรื่องคดี
เรื่องเรื่องค่าตัวที่แบบเหมือนมีการไปแจ้งความการละเมิด
เออ
อ่า
ศาลตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ไม่ทราบเลยครับผมเพราะเล็กไม่ได้เล็กไม่ได้เป็นคนไปทำเองทั้งหมด
ไม่ได้ตามต่อเหรอ
ไม่ได้ถามจากพี่กรณ์บ้างเลยว่าเออตกลงมันไปถึงไหนแล้วยังไง
คือถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นช่วงที่จังหวะที่เราร้อนเงินก็อาจจะตามครับแต่ว่า พอดีช่วงนี้
ช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ได้ร้อนเงินเอ้ยแต่แต่ตอนนี้แพทผ่อนมือถืออยู่
อ่า
อ๋อ
ผมผ่อนผมผ่อนมือถือนะจริงๆผมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบ
เราแต่เราเป็นพระเอกนะ
เออ
เดือนนะ
แต่เราเป็นพระเอกนะ
ไม่ได้
เราจะมาอีออนไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้ไปอีออนแต่คือก็ผ่อนผ่อนจากบัตรเครดิตอะไรอย่างงี้
เออ
เออ
เพราะว่าเพราะว่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
ใช่เพราะว่าพ่อพ่อเป็นคนคุมบัญชีพ่อจะได้รู้สึกว่าไม่ได้ใช้เงินเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำไมเราไม่ซื้อสดเลยอ่ะรูดก็เออ
มันเป็นโอกาสของเราที่เขามีศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนมาให้เราเราไม่ต้องเราไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มอะไรทั้งนั้น
อ๋ออยากได้คะแนน อ๋ออยากได้คะแนนอย่างเงี้ยเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เราสามารถเอาเงินสมมุติเราซื้อ สามหมื่น เนี่ยเราอีก
อ่า
สองหมื่นเจ็ดพัน เราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ในเดือนก่อนหน้านั้น
เออบริหารจัดการเงิน
เออเองเงินผ่อนวะ
พระเอกเงินบอล
อ่า
เองเงินผ่อน
แต่ไม่ได้คือ คือมีมีจ่ายสดแต่ว่าแค่
เออ เรามี
เราอยาก
มันมันเป็นมัน
โอกาสเออ
เราเลือกแบบนี้
เออมันมันมันสองอย่างคืออย่างหนึ่งคือ
เออ
เราไม่ต้องจ่ายเงินทีเดียวทั้งหมด
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือ มันได้คุณมันได้รู้สึกดีกับจิตใจเราแบบว่าแบบเอ้ย
เออเออ
เราเราจ่ายแค่เดือนละ สองพัน กว่าบาทเองอะไรอย่างงี้รู้สึกดีครับผม
อ่ะอ่ะกลับกลับมาที่คดีแป๊บนึง
ไม่ไม่ให้เงินผ่อน
ไม่ได้ส่วนที่เหลือไหมอะ
ใช่ อะไรนะครับ
กลัวว่าจะไม่ได้
เขาไม่ร้อนเงิน เขาไม่ร้อน
ก็กลัวจะไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ก็
ไม่ได้รีบ
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ
ก็เป็นไปตามกระบวนการใช่ครับผมขอบคุณนะครับ
เออ แค่นั้น
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะ